สวัสดีค่ะ มาเช็ควงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด รับทั้งหมดกี่บาทเนาะค่ะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนกุมภาพันธ์ ทางกระทรวงการคลังโอนวงเงินให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับวงเงินคนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท โดยมีค่าใช้จ่ายดังนี้ ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็นวงเงินสิทธิ์บ่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาท สาม เดือน และวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ และวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคาร หรือบัญชีเงินฝากที่รับเบี้ยความพิการจำนวน แปดร้อย บาท สำหรับวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนมีสองวงเงินคือ เบี้ยผู้พิการเพิ่มเติม และเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย เงินเพิ่มความเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน สามร้อยสิบห้า บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน และส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามชมคลิปถัดไปและมาเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยนะคะ